ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ฆ่าโดยไม่ต้องโจมตี ราชาเซียนควงเหรียญ ยื่นกรงเล็บสีเงินออกมา และมีกฎแห่งความจริงอยู่บนกรงเล็บซึ่งช่วยเพิ่มพลังของมัน กรงเล็บถูกับอากาศทำให้เกิดประกายไฟ เขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีในการโจมตีเพื่อต้องการล้มจางลั่วเฉินก่อนที่เขาจะรู้ตัว จางลั่วเฉินไม่ได้กลัวแม้แต่น้อยเมื่อเห็นกรงเล็บเซียนพุ่งเข้ามาหาเขา ปั้ง กรงเล็บของราชาเซียนควงเหรียญโจมตีตัวเองแทน คอของเขาถูกกระแทกจนยุบและเปลือกเงินของเขาแตก เลือดของเซียนจำนวนมากไหลออกมา ตูม หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ ราชาเซียนควงเหรียญล้มลงกับพื้น เขาตะโกน ยังไงกัน ไปไปได้ยังไง ราชาเซียนควงเหรียญไม่สามารถอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว เพราะเขาถูกทำให้ล้มลงด้วยตัวของเขาเอง ราชากุยอู่หยุดไล่ตามทันที มันแปลกประหลาดมาก ราชาเซียนควงเหรียญโจมตีตัวเองได้ยังไง มีผู้ฝึกฝนจำนวนมากอยู่รอบๆโรงฝึกผากระจกน้ำหอม และพวกเขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากโลกเมคาไม่ยอมปล่อยจางลั่วเฉินไปง่ายๆ การแสดงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่า ผู้ฝึกฝนจากโลกกองหันจะสามารถรักษาโรงฝึกผากระจกน้ำหอมได้หรือไม่ เป็นเหตุให้ผู้ฝึกฝนจำนวนมากตกใจเมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ราชาเซียนควงเหรียญจะไม่ทำร้ายตัวเอง ต้องเป็นกับดักของจางลั่วเฉินทิ้งเอาไว้ จางลั่วเฉินไม่เพียงแต่เก่งในการต่อสู้เท่านั้น เขาต้องรู้เคล็ดลับอื่นอีกด้วย ราชากุยอู่สังเกตเห็นอันตรายที่มองไม่เห็น และเขาถอยกลับทันทีจนกว่าความรู้สึกอันตรายนั้นจะหายไป ผู้ฝึกฝนคนอื่นจากโลกเมคาดูประหม่าเพราะพวกเขาไม่กล้าประเมินจางลั่วเฉินต่ำเกินไป มันคือพลังมิติ กลับมาเถิด ราชาเซียนกวงเหรียญ ราชากุยอู่ตะโกน ราชาเซียนกวงเหรียญกลัวว่าเขาอาจจะถูกโจมตีโดยจางลั่วเฉิน ดังนั้นเขาจึงรีบถอยออกไปให้เร็วที่สุด แต่จู่ๆเขาก็ถูกพลังที่มองไม่เห็นหันกลับมาแล้ววิ่งเข้าไปหาจางลั่วเฉินแทน ไม่นะ ราชาเซียนควงเหรียญต้องการหยุด แต่มันก็สายเกินไป จางลั่วเฉินเอื้อมมือออกไปและพยายามหยุดเขา ตุ้ม หัวสิงโตเงินยักษ์กระแทกพื้น จากนั้นอวัยวะรับสัมผัสทั้งหมดของเขาก็เริ่มมีเลือดออก ราชาเซียนควงเลี่ยนเสียสมาธิหลังจากการโจมตีครั้งนั้น และเขาไม่สามารถต่อสู้กลับได้อีกต่อไป ราชากุ้ยอู่ใช้วิชาเซียนทันที โดยใช้เมฆอัคคีวิญญาณต่อสู้กับจางลั่วเฉิน แต่อัคคีวิญญาณทั้งหมดถูกเบี่ยงเบนและไม่โดนจางลั่วเฉินเลย จางลั่วเฉินเดินไปที่ราชาเซียนควงเลี่ยนและหยิบกระบี่โบราณเฉินหยวนของเขาออกมา ราชากุ้ยอู่ตะโกนว่าจางลั่วเฉินเจ้าอยู่นอกโรงฝึกผากระจกน้ำหอมแล้วถ้าเจ้าฆ่าราชาเซียนโคงเลี่ยน พระราชวังเทพแห่งความจริงก็ไม่มีวันปล่อยให้เจ้าหนีไปได้ จางลั่วเฉินมองไปที่ราชากุ้ยอู่อย่างรวดเร็ว เขาตัดแขนและขาของราชาเซียนกวงเลี่ยนออก และเพื่อป้องกันไม่ให้ราชาเซียนกวงเลี่ยนระเบิดต้นกำเนิดเซียนของเขา จางลั่วเฉินจึงใช้โซ่ผูกมัดเซียนเพื่อยับยั้งพลังเซียนของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่ราชาเซียนกวงเลี่ยนถูกขายหน้าเช่นนี้เขาคำรามว่า จางลั่วเฉินถ้าเจ้ารอดไปได้สักวันข้าจะบดขยี้กระดูกของเจ้าทุกๆชิ้น ราชาเซียนกวงเลี่ยนพูดจาไร้สาระในขณะที่เขาคิดว่าจางลั่วเฉินคงไม่กล้าฆ่าเขา เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าจริงๆเหรอ ข้าสามารถลากเจ้าไปที่โรงฝึกผากระจกน้ำหอมแล้วค่อยฆ่าเจ้าก็ได้นะ จางลั่วเฉินกล่าว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ราชาเซียนควงเหลียนต้องระงับความโกรธและความไม่พอใจของเขา เขาต้องเอาตัวรอดเพื่อให้จางลั่วเฉินชดใช้ ราชาเซียนควงเลี่ยนต้องการทำให้จางลั่วเฉินสงบลงก่อน ดังนั้นเขาจึงมอบตัวให้จางลั่วเฉินและพูดว่า ได้โปรดใจเย็นลงก่อนจางลั่วเฉิน มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เจ้าจะฆ่าข้าถ้าเจ้าไว้ชีวิตข้าผู้อาวุโสในเผ่าพันธุ์ของข้าจะจ่ายค่าไถ่ของข้าโดยทรัพยากรการฝึกฝนจำนวนมากอย่างแน่นอน สำหรับราชาเซียนกวงเลี่ยน ทรัพยากรในการฝึกฝนในโลกสามอันดับสุดท้ายจะใกล้เคียงกับโลกเมคาได้ยังไงและจางลั่วเฉินจะต้องถูกล่อลวงอย่างแน่นอน มองเผินๆจางลั่วเฉินไม่ได้โจมตีเขาราวกับว่าเขาถูกหลอก ราชาเซียนกวงเลี่ยนคิดว่า ผู้อาวุโสจากเผ่าพันธุ์ของข้าคือราชาเซียนขั้นที่ห้าและเขาสามารถต่อกรกับราชาเซียนขั้นที่หกได้จางลั่วเฉินจะต้องตายก่อนที่จะได้ค่าไถ่อีก <laughs> แม้ว่าค่ายกลมิติของจางลั่วเฉินจะเหลือเชื่อแต่ราชาเซียนกวงเลี่ยนก็ไม่เชื่อว่าค่ายกลที่จัดตั้งโดยราชาเซียนครึ่งเก้าจะปัดป้องผู้อาวุโสของเขาได้ จางลั่วเฉินโตพอราชาเซียนควงเลี่ยนคิดอะไรอยู่ เขาแค่ต้องการใช้ราชาเซียนควงเลี่ยนเพื่อทดสอบพลังของค่ายกลกาลเวลาของเขา เขาต้องการที่จะเห็นการไหลของเวลาในพื้นที่นี้ ในระยะไกล ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่รวมถึงราชาปีศาจตะขาบที่เคลื่อนไหว พวกเขาทั้งหมดจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินอย่างดุร้ายรอคอยสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อื่นๆจากโลกเมคา โลกเมคามีโรงฝึกหกแห่งในดินแดนสวรรค์แห่งความจริง โรงฝึกที่ราชาปีศาจตะขาบอยู่ใกล้กับโรงฝึกผาจน้ำหอมมากที่สุด ดังนั้นเขาจึงมาถึงก่อน เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของโลกเมคาจากโรงฝึกที่สองและที่สามทั้งหมดจะมาถึงและรวมตัวกับราชาปีศาจตะขาบ และแสงเซียนก็จะแผ่ซ่านไปทั่วที่ราบ แม้แต่คนที่ดูการต่อสู้ก็ตื่นเต้น มีเซียนจำนวนมากจากโลกเมคาพระราชวังเทพแห่งความจริงอาจให้จุดยี่สิบจุดพวกเขาทุกเดือน โลกเมคาน่ะได้รับการจัดอันดับที่สูงในอันดับคุณความดีหมื่นโลก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงได้รับจุดเป็นจำนวนมากและนอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากมายจากโลกเมคาที่เสร็จสิ้นภารกิจภายในพระราชวังเทพเป็นความจริง แน่นอนว่าพวกเขาสามารถรับจุดได้มากขึ้น กฎของพระราชวังเทพเป็นความจริงกำหนดไว้ว่า ผู้ฝึกฝนสามารถฝึกฝนในพระราชวังเทพเป็นความจริงได้เป็นเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้น แต่พวกเขาสามารถอยู่ในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงเป็นเวลาหนึ่งปีก่อนที่จะต้องออกไป ยิ่งโลกขนาดใหญ่มีพลังมากเท่าไหร่ ผู้มีพรสวรรค์จากโลกนั้นก็ยิ่งสามารถฝึกฝนในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงได้ นี่คือสถานที่ที่หล่อเลี้ยงผู้นำในอนาคตของโลกสวรรค์ ผู้ฝึกฝนหลายคนคิดว่าจางลั่วเฉินกำลังมีปัญหาหนักหนาและค่ายกลก็ไม่อาจหยุดยั้งผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากได้ มีเสียงดังออกมาอีกเสียงแล้ว ราชาเซียนหนูเฟิงอยู่ที่นี่แล้ว ชายผู้ห้าวหาญในชุดเกราะเซียนสีเงินมาถึง เขย่าปานเซียนที่อยู่รอบตัวเขาหลายร้อยลี้ สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดจากโลกเมคาได้ทำความเคารพราชาเซียนหนูเฟิง ราชาเซียนหนูเฟิงยังห่างไกลจากการเป็นมหาเซียนแต่มีไอพลังปราณของจักรพรรดิออกมาจากเขา เขาเป็นเหมือนจักรพรรดิแห่งเหล่าเซียนเหมือนมหาเซียน เขาเป็นเซียนผู้อาวุโสที่ควงเหรียญกล่าวถึง เกิดอะไรขึ้นราชากุ้ยอู ราชาเซียนหนูเฟิงถาม จากนั้นราชากุ้ยอู่ก็เล่าให้ราชาเซียนหนูเฟิงฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ราชาหนูเฟิงโกรธและโกรธมากขึ้นในขณะที่เขากำลังฟังเรื่องราว และความโกรธที่เพิ่มขึ้นของเขาทำให้แม้แต่ผู้ฝึกฝนที่ยืนอยู่ห่างออกไปหนึ่งร้อยลี้ก็ยังรู้สึกกลัว ราชาเซียนหนูเฟิงก็อยู่ในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงด้วยคราวนี้จางลั่วเฉินถึงวาระแล้ว มาดูกันว่าค่ายกลของเขาและราชาเซียนซูจิงจะขัดขวางราชาเซียนหนูเฟิงได้ไหมทำไมเช่นนั้นโรงฝึกผากระจกน้ำหอมจะต้องถูกครอบครองโดยโลกเมคาต่อไป จางลั่วเฉินกำลังศึกษาอยู่ที่พื้นดิน และราชาเซียนกวงเหลียนซึ่งผู้ถูกตัดแขนและขาทิ้งกำลังนอนอยู่ข้างหลังเขาหลิงเฟยวี่มู่หลิงซีและเหวินซูเฉิง ไม่สามารถมุ่งเน้นไปในการทำความเข้าใจกฎแห่งความจริงได้ต่อไป พวกเขาทั้งหมดรีบออกมาจากโรงฝึกและจ้องมองไปที่ผู้ฝึกฝนจากโลกเมคา สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดจากโลกเมคานั้นทรงพลัง ราชาเซียนหนูเฟิงกล่าวว่า บอกราคาของเจ้ามาจางลั่วเฉิน เจ้าถึงจะปล่อยราชาเซียนกงเหรียญได้ จางลั่วเฉินฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังจากงีบหลับเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งและพูดว่า ข้าคืนเขาให้เจ้าได้เลยตอนนี้ถ้าเจ้าต้องการเขามากนะ จางลั่วเฉินคว้าโซ่ผูกมัดเซียนและโยนราชาเซียนควงเลี่ยนออกมาจากค่ายกล ผู้ฝึกฝนทั้งหมดจากโลกเมคารู้สึกงุนงงและไม่มีใครกล้าแตะต้องราชาเซียนกวงเลี่ยนเนื่องจากคิดว่าอาจเป็นกับดักของจางลั่วเฉิน ปั้ง ราชาเซียนกวงเลี่ยนล้มลงกับพื้น ราชาเซียนกวงเลี่ยนตายแล้วเหรอ เซียนจากโลกเมคาตะโกน เป็นไปได้ยังไง ราชาปีศาจตะขาบรีบไปหาราชาเซียนคงเลียนพยายามตรวจสอบอาการบาดเจ็บของเขา ราชาเซียนคงเลียนเป็นราชาเซียนดังนั้นอาการบาดเจ็บที่ขาและแขนและคอของเขาไม่น่าจะถึงแก่ชีวิตได้ เลือดของเขาหยุดไหลและอวัยวะของเขาก็ฝ่อลงเขาถูกฆ่าได้ยังไง ราชาปีศาจตะขาบตกใจมาก เซียนทั้งหมดจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินตลอดเวลาและพวกเขาแน่ใจว่าจางลั่วเฉินตัดแขนและขาของเขาออกเท่านั้น มันแปลก เซียนจากโลกเมคาถามว่า จางลั่วเฉินวางยาเขาเหรอ ไม่มีพิษใดๆในร่างกายของเขานะราชาปีศาจตะขาบส่ายหัวยืนขึ้นมองไปที่จางลั่วเฉินในระยะไกลรู้สึกหวาดกลัว เพราะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ราชาเซียนหนูเฟิงหยุดควบคุมอารมณ์ของเขาเขาตะโกนว่า เจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินพูดอย่างใจเย็น เจ้าไม่มีหลักฐานว่าข้าเป็นคนฆ่าเขานี่ มันไม่สำคัญนะข้าจะให้เจ้ายอมรับในสิ่งที่เจ้าทำหลังจากที่ข้าจับตัวเจ้าได้แล้ว แสงเซียนพุ่งออกมาจากร่างกายของราชาหนูเฟิง จากนั้นเขาก็หยิบอาวุธเซียนหมื่นอัคระออกมา และกระตุ้นพลังอย่างที่สามของมันออกมา กระแทกเข้ากับโรงฝึกผากระจกน้ำหอม ตุ้ม ค่ายกลทะเลโลหิตเก้าวิญญาณปัดป้องการโจมตีของราชาเซียนหนูเฟิง พลังนั้นแยกพื้นดินและเมฆออกจากกัน จางลั่วเฉินเดินกลับไปที่โรงฝึกมองมาที่มู่หลิงซีและซูชิงหลิงและพูดว่าไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอกมาทำความเข้าใจภาพวิถีความจริงกันเถอะ จางลั่วเฉินไม่ได้กังวลแม้แต่อย่างใดที่เซียนจาโรเมคาจะสามารถเข้าไปในโรงฝึกผาจน้ำหอมได้ ประการแรกการโจมตีของพวกเขาไม่สามารถทำลายค่ายกลมิติและค่ายกลทะเลโลหิตเก้าวิญญาณได้ แม้พวกเขาจะขอให้ปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลมาทำลายค่ายกลให้พวกเขาจะถูกฆ่าตายโดยค่ายกลกาลเวลา ราชาเซียนหนูเฟิงโกรธมากเมื่อเห็นว่าจางลั่วเฉินเดินกลับเข้าไปในโรงฝึกอย่างใจเย็น ราชาเซียนครึ่งก้าวกล้าดียังไงมาดูถูกข้าอย่างนี้ เขาโจมตีค่ายกลโดยใช้อาวุธเซียนสามหมื่นอัคระมากกว่าสิบครั้งแต่เขาก็ยังล้มเหลวในการทำลายค่ายกล จากนั้นราชาปีศาจตะขาบและเซียนคนอื่นๆจากโลกเมคาก็โจมตีค่ายกลและส่งเสียงดังอย่างต่อเนื่อง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน